ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ ห้าง เซ็นทรัลตุงน้อยครับ จะตั้งอยู่บริเวณ บ้านตุงน้อย อำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน ตอนนี้ผมอยู่ใน ห้าง แห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ ทำเล ดีๆครับ แนะนำเลยตอนนี้นะครับ เพราะว่า จากรัศมี จุดที่ตั้งนี้ไปจนถึง ตัวในเมืองเนี่ยขับรถนี่จะอยู่ที่ประมาณ สิบนาทีครับ ถึงตัวเมืองเลย นะครับ บริเวณนี้ เป็น ทำเลที่ เหมาะ ที่ว่าจะ ทำการเกษตรแล้วก็ เป็นหมู่บ้านจัดสรรครับตัวนี้นะแถวนี้นะ น้ำก็ ไหลดีครับมื้อนี้นะ วันนี้ มันจะ ควันไหลหน่อยมื้อนี้นะ มาทำลาย บรรยากาศโลก พอเถอะ อืม ขอแนะนำนะครับนะ ที่นี่นะถ้าใครสนใจก็ หลังไมค์ครับ อ่า หลังไมค์ได้ครับที่นี่นะ อ่าเนื้อที่บริเวณอยู่ที่ประมาณ ห้าไร่นะครับ ทำเลดีครับ